<laughs> อย่าดอก ใส่คนละเบอร์อยู่เด้
ตื่นก่อน แสดงว่าต้องใส่ก่อนนะ
โอ้ย บ่ดีเท่าบ่ใส่สีดำคือกันทั้งลุ่มกันเนาะ
โอ้ย
เราบ่ได้เข้ามาแต่โดน
แม่นบ่ เป็นจั่งใด
เราจนหายไปเลยบัดนี้
พูน พูน บ่ได้
ไปอยู่พุ้นใด
อ๋อ เฮือนอันนี้บ่
เฮือนปวกกันบ่
แม่น ปวกไปกินเบิดแล้ว
ปวกกินเบิดแล้ว ยังแต่อันเล็กน้อยนะ ยังแต่ทางนอกมัน
โดย
ยังได้แก่ยังมามื้อนี้
บ่ได้มีไปสั่งดอก
เออ คือว่าถอยก้นเข้ามาทางนี้เห็นดอก
บ่
ล้นบ่ ปล่อยลายโพดบ่ หม้อปูมบ่ หม้อแกงหน่อไม้ปูมบ่ มันพดนี่ กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ มาพบมาพ้อกันอีกแล้ว ตอนนี้ทางเฮาสิพาทุกคนเข้าไปเบิ่งว่าทางน้องถ้วยทองกับน้องดาว เอ้ย น้องถ้วยทองกับน้องหล้ากำลังผสมปูนสิเทกันเปื้อน ตอนนี้สาวบุญสิพาทุกคนเข้าไปเบิ่งนำกันว่าเพิ่นเทได้เท่าใดกันแล้ว โอเคพี่น้อง เดี๋ยวพากันไปเบิ่งทั้งน้องถ้วยทองแล้วก็น้องหล้าผสมปูนแล้วก็บ่าวเก้า ก็ไปเบิ่งพร้อมกันเลย ก็ขอบุญขอบคุณเด้อไปทางผู้ใหญ่ใจดี ที่ไว้วางใจสาวบุญให้เป็นสะพานบุญให้และไว้วางใจเฮา ก็ให้ทางผู้ใหญ่ใจดีจงสุขภาพร่างกายแข็งแรง ความเจ็บบ่ให้ได้ ความไข้บ่ให้มีเด้อ แล้วก็ขอบุญขอบคุณไปทางแม่คุณนำเนาะ อยู่ทางต่างประเทศที่ฝากเงินมาให้สาวบุญ ให้เป็นสะพานบุญให้กับสมทบกันซื้อแห่ แต่ว่าตอนนี้สาวบุญยังบ่ได้ซื้อ ยังบ่ได้สั่งมาเด้อแม่เด้อ ก็ขอบุญขอบคุณแม่หลายๆ ให้แม่จงอยู่ดีมีแฮง ความเจ็บบ่ให้ได้ ความไข้บ่ให้มี โอเค เดี๋ยวสาวบุญสิพาทุกคนเข้าไปเบิ่งทางน้องเพิ่นผสมปูนกันซะก่อนบัดนี้ มาพ้อกันนี่แหละ สบายดีเด้อ น้องถ้วยทอง น้องดา น้องหล้า สะปลาบ่
โดย สบายดี เต็มงุ้มเด้อ เต็มงุ้มเด้อ
บ่ เห็นแล้วบ่โตมันน่ะ
เห็นอยู่ เห็นอยู่นี่
ว่า ทางน้องหล้ากำลังกันเพิ่นสิผสมปูน กำลังสิผสมปูนพุ่นน่ะ สะน้ำออก น้ำมีบ่นางกะลูมค่ะ โอ้
น้ำแห้งแล้วนี่
วะ <laughs> ลองงมเด้อน้องดาว อันนั้นน้องถ้วยทอง นี่ที่อยากเอิ้นน้องดาว เออ
โอ้ย น้ำออกบ่อวะนี่
ฮะ
น้ำแห้งอยู่วะ
ใส่โตปลาเด้ อันนี้เจ็บอะไรแม่น้องถ้วยทอง เด้ ปลา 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 <laughs> ปลาค่อว่าคือปลาดุก <laughs> บ่าวเก้ามาเอาปลาเด้อ ผู้ใดเด้ ได้จักโตได้สองโตบ่ เพิ่งใส่ปลาดุกหัวแข็ง
ยำบ่ได้
<laughs> ปลาดุกหัวแข็งบ่ปลากระแยงหัวอ่อนบ่พุ่นน่ะ
ยำบ่ได้
โอ้
เอาจุกเอาจุกขึ้น
ให้เสียมเจ้ามากวาดขึ้นเด้อนะเสยทางหลังเจ้าอันนี้ลูก
กวาดก็ได้
นี่เรียบร้อยบกแล้วบ่
กวาดรถเสีย
ได้จักโต
โอ้หลายตัวอยู่เก็บเต็มคุ
<laughs> น้องเคยทาง
ไปเถอะพอ
ลังขนทราย โอ้ยรถถีบ รถถีบน้องไอเดีย โย่รถออกได้แม่ล่ะ
เลย
มันจากว่าตันทางเจ้า
ละ รถ
<laughs>
ไอเดีย
มาพี่รู้แล้วล่ะมาเด้อมาเก็บป่าเด้อ
รถ
รถอีโก้เจ้านี่
เออ
<laughs> รถอีโก้จอดจากตากแดดบ่ โอ้
มาพี่ไอเดีย
มาแล้วมาแล้ว
เพิ่นเอารถ
เอากล้ามบ่
นี่เอารถไปเมียนอยู่ลูก
สบายดีนะแม่สบายดีลูกจะเห็นบ่กล้องข่อยนี่สบายดีลูก
พูดไปว่าอยู่
สบายดี
มาแต่ไสไอ้นี่คือหัวยองแท้
ไอ้ไปจอดไว้
เอารถไปไว้บนมือไม่ไปลูกไป
นี่ล่ะ
ผู้เอาไปทั้งพี่ลูก
โอ้กงม่วงคุณเอาไว้อยู่
ไปลูกไปเอารถไปไว้เด้อเพิ่นเฮ็ดเฮือนเกะกะเด้อ
คนเฮ็ดเรือนไป
ให้เหยียบตีนมาเด้อน่ะ เอ้ย
แม่เบิ่งอยู่แล้วนี่นะ เฮียนำน้องๆเพิ่นนี่นะ แม่น
น้องถ้วยทองกับน้องหล่านี่โอ้เก่งคือหยังเฮ็ดเวียก
เฮ็ดได้เพิ่นได้บัดนี้เพิ่นนี่
คนละได้ที่สองคนละ
พอบ่บัดนี้
เอาปูนก่อนใช้ปูนบัน
บูนบ่เดี๋ยวปกไว้อยู่ผู้ <laughs> บ่เก้าเสื่องไว้ผู้ เตะเล็กเด้ เอาปูนบัดนี้บ่เก้าเสื่องไว้ก็แต่ฝนตกผู้ เอาได้บ่
ไอ้พละแบกสู้นี่
แม่นบ่
โอ้ยน้องแบกก็ได้ดอก
แบกบ่ได้เอ้ย
เข้า
คันว่าน้องหล่าแบกอันนี้ได้เก่งเลยนะว่ะ จึ้งใส่หัวได้บ่
แห้งแล้วสู้น้องบ่ได้เลยนะ
<laughs> เจ้าก็เปียกเบิดแล้วบ่จักบอกเก้า สายไฟเด้อ
ผู้ชายเห็นบ่เนาะ หัวกาแขเบิด
หัวกาแขบ่าวเก้ากับหัวกาแข ผู้น้องถ้วยทอง น้องหล้า หัวกาแขเบิดทุกคน <laughs> อันนี้ก็หัวกาแขหั่นน่ะ บ่สีก็หัวกาแข
เป็นอันเดียวกันเบิดบัดนี้
ข่อยบ่ได้แล้วหัวกาแข ข่อยหัว มันบ่ถือหมวก บ่ออกแดดบ่ได้ เจ็บหัว
ว่าแข็งบ่ได้บ่จักเห็นเนาะ
เบิ่งดูบ่าวเก้า ยังดีอยู่บ่ นี่ ไว้แล้วบ่าวเก้าแล้วเอาไม้ใส่ทั้งเทิงอีกหั่นน่ะ นี่มันก็เลยเฮ็ดให้บ่เจ็บเด้
ไผย่อบัดนี้
ไผสิเอาก้าม ไผสิเอาก้าม
ก้ามบัดนี้
บ่าวเก้านี่แล้วเราค่อยแล้วสิเอาเราอะ <laughs>
เบิ่งโตก็ใหญ่กว่าปูนแล้วนะ
แม่นบ่
<laughs> โอ้ คันให้น้องหล้ากับน้องถ้วยทองนี่บ่ไหวแล้วบ่
โดย ต้องสองคน
สองคนต่อสอบ นี่ เฮ็ดได้บัดนี้ คือบ่เอามีดแหกเอาปาดเอาไว้ให้ถ่านบ่
ผ้ามีอยู่นะฮะ
มีดบ่ มีบ่ เด้นำน้องหล้านะ อันน้องถ้วยทอง เฮ็ดบักเก้า เฮ็ด เอ้ย อย่าฟ้าวตกเด้อฝนเลย
มีดนี่ก่อน
แต่ย่างถ้ามี
เออ เอาไว้ได้
เอาไว้เลย โอ้ แท่งปูนจุบนี่แต่ย่านอยู่เนาะ จั่วรถ
ตะปูบ่นี่ มีหยัง เห็นบ่ ตะปูเอานี่
ไปทองกับบ่ทันหมวกเนาะ อ๋อ
หมวกไอ้ปอทำไมได้หมวกนี่ขึ้นมาแล้วก็
กุ๊บกิ๊บบ่มีบ่
หมวกตัว
ใส่บ่ได้นะ ใส่สีข่อยนะ
เป็นหยัง
ใส่แล้วเป็นไข้โลดข่อยนะ
ใส่แล้วเป็นไข้
แม่น ไข้ขึ้นเลยข่อยนะ
ใส่หมวกกันบ่
แม่น
โอ้ นี่เป็นตาย้านได้
ฟังแน่น้องหล้า ใส่หมวกแล้วเป็นไข้แล้ววะ น้องหล้าเด้
บ่ได้
น้องถ้วยทองเด้ ใส่หมวกเป็นไข้
ก็จะเป็นคือกัน
เออ
พ่อนี่จะเป็นใส่หมวก
แล้วบ่
โอ้น้องหลาปบก่อนได้
หืม
ปบก่อนปบก่อน
ปบแดดบ่
ถ้าสองคู่นี่ก็พอแล้วนะ
อาสา
ใช้พอ ก็ได้ใส่แล้วพอแล้วบ่ได้เนาะ
บ่ก้าวระวังแม่น้องน้องถ้วยทองกันบ่รับจะได้จะเว้าเรา
พ่อเลยใช้สองคู่ข้อดิ เบิดบ้าน
กินเบิดบ้านแล้วสันนี่คันมาเข้านี่มาปูนมาดิ
เบิดบ้านเด้อทำนี่ อยู่เบิด
จักโมงจักยามนี่เด้นี่จักว่าหิวข้าวเที่ยงแล้วบ่
ยังอยู่นะยังบ่อยาก
ยังอยู่บ่
โดย
ได้หยังเด้มากินข้าวเที่ยงมื้อนี้
แต่แล้วน้องๆจักเพิ่นหิวแล้วก็บ่จักแล้ว
บ่ หิวข้าวเที่ยงแล้วบ่
ยัง
คันหิวก็ว่าหิวได้อย่าว่ายังนะถ้ารออันเทกันเปื้อนแล้วก่อนเนาะ มันจังแบบแล้วแล้วกินเลย
โดย
ให้จักสิกินกับหยังเด้อบาดนี้
จวดจ้ารถพี่น้องเนาะ
ยังก็กินได้
มีหยังก็กินบ่
เอาแบบเมาผู้เดียวเลย
โดยอยู่กับเพิ่นนี่แหละเพิ่นพา
อืม กินบ่กับเบาเตียง
กินยัง
กินเบาเตียงอันเด้ปลากระป๋องเบาเตียง <laughs> นางหลางงว่ามากินกับเบาเตียงมา
น้องหลาก็งง
<laughs> ปลากระป๋องเบาเตียงทองนี่เด้ยังมีอยู่บ่ล่ะ ยังมีบ่ นี่แหละมาสู่เพิ่นกินเด้อ <laughs> คันหิวกับเบาเตียงซอยได้เหรอเบาเก้า
แม่น
กินง่ายเปิดปึกเทใส่ถ้วยกินได้เซย
แซ่บเลย ทั้งกินทั้งอิ่มท้องทั้งแซ่บเลย
ฮะ โอ้เบาเตียงบ่โอ้เว้าว่าเพิ่นสิกินเพิ่นกับข้าวรถ
อันนี้เพิ่นมาฮอดเด้นี่น่ะ
นี่น่ะเพิ่นมาฮอดแต่ดนเลย
เข้ามาอยู่
อ่ะบัดนี้ก็สิผสมบ่บัดนี้บ่เก้า
แม่นแล้ว
โอ้สิบ่แล้วเพิ่นบ่อันนี้ พอดีแล้วติ
บ่
เดี๋ยวเรา
พอดีพอดี
โอ้เพิ่นเทกันเปื้อนเพิ่นบ่ได้ใช้ขี้ดินแห่บ่
ใช่แล้ว
โอ้ได้มาใส่น้ำก้นบ่
โดย
โอ้ผู้ว่าเตียงถอยรถมาเลย
มาเลยพี่น้องเอ้ย
เอาหยังเด้มาอันนี้ โอ้บ่เตียงเพิ่นมาแล้วบัดนี้แต่ปกติเพิ่นมาตอนสีค่ำๆนะมื้อนี้ได้หยังเด้มาต้อนบัดนี้
อันนี้มาไว้มีเนาะ
นะมื้อนี้ได้หยังมาต้อนน้องไอเดียเด้บ่เตียงมื้อนี้
บ่เก้านี่มืดบ่จะหันบ่เตียงเป็นรถเป็นยาก
อ่ะ พอแล้วพอแล้ว
โอ้ยเพิ่นโอ้
พอดีห่มเลย พอดีเหมาะเลยกับรถเพิ่น
อืม โอ้ใส่ขะเบือบ่บัดนี้ <laughs> ว่าน้องเคยท้อง <laughs> ใส่หมกพริกแล้วนะตำจะนั่งแล้วเลย อืม ได้
พี่ชายอะไรเนาะ
อีหล่าเจ้าเฮ็ดหยังอันนี้
นั่งเล่นเฮ็ดรถ สบายดี
โอ้ยลูกลูกหล่ามันสกปรกเจ้าอย่าเล่นขี้ดินลูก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 หล่ามันเปื้อนไปล้างมือล้างตีนไปลูกล้างแข้งล้างขาไปสิดินขี้ดินใหญ่เลย ไปลูกไป นั่งรอหัวปลูปรอสบายดีเด้อเด็กๆโดยบ่อยากมานั่งดินขี้ดินน้ำกันบ่ <laughs> โอ้โดยโดยเดี๋ยวมาเลย
ได้ในตัวเลย
แบบหน่อไม้ไผ่กับหน่อไม้บงบ่
ต่างกันเลย
หุ่นบ่ต้อง
ไก่เตียไก่ตีกับไก่หยังเพิ่นเอิ้น
จะแจ้
เตียไก่เจ้วะ <laughs> เอาเป็นหยังล่ะมักพริกกับมักพริกขี้หนูเนาะน้องถ้วยทอง บ่าวเก้าแล้วเป็นมักพริกหยวก
เพชรเนาะ
<laughs> มักพริกขี้หนูน้อยกับมักพริกขี้หนูเพิ่นว่าก็เผ็ดคือกันเนาะ
แม่นละ
คือเพิ่นว่านี่แหละจะได้เว้าอะไรจะได้น้องอันหลาน้องถ้วยทองสิน้อยใจ <laughs> ล้นบ่ก่อยลายโพดบ่ หม้อปูมบ่หม้อแกงหน่อไม้ปูมบ่
โคตรแห้งบ่
มันผดแห้งโพดวะ <laughs> เออ โอ้เสียงปากเบาเตียงบ่แววๆออกมาเลยเนาะ
ปิ่นลูกช่องมานี่
โอ้เป็นลูกซองว่าอ่ะสบายดีเด้อบ่าวจันทร์บ่าวเตียง นี่แหละ ป้าคือใส่สูทขาวคือกันแท้มานี่
จังว่าจักเราเฮียนแบบข่อยหรือว่าข่อยเฮียนแบบ
ฮะ
ใครตื่นก่อน
ข่อยนี่แหละ
เออข่อยเห็นแบบเจ้าจ้ะ
ว่า อย่าดอกใส่คนละเบอร์อยู่เด้
เจ้าตื่นก่อนใช่ไหมว่าเจ้าต้องใช้ก่อนนะ
โอ้ยบ่ดีเท่าบ่ใส่สีดำคือกันทั้งลุงกันเนาะ
เราบ่ได้เข้ามาแต่โดน
แม่นบ่เป็นจังได
นี่เราจนหายไปเลยบัดนี้
พูนพูนบ่ได้
ไปอยู่พุ่นไหน
อ๋อเฮือนอันนี้บ่
เพื่อนปวกกันบ่ โอ
พวกไป้กินเบิดแล้ว
ปวกกินไปแล้วยังแต่อันเล็กหน่อยนะยังแต่ทางนอกมัน
โดย
ยังได้แก่ยังมามื้อนี้
บ่ได้มีไปสั่งดอก
เออคือว่าถอยก้นเข้ามาทางนี้เห็นดอก
บ่อันพอดีปกติแล้วรถเคยผ่านหั้นนะ
อ๋อ โอ้โอ้โดย
มันบ่วิดรถขายกับข้าวกับน้ำ
แต่ก้าวว่าจันก็คือว่าไปคนละคันมื้อนี้คือมาน้ำกันมื้อนี้
ใส่พุ่นน่ะเจ้าก็ว้ายเนาะ
ฮะ โอ้ ยเนาะเอาคือมายืนเฮียงกันซะร้อยเพิ่นว่าโอ้ยเราว่า
<laughs>
จอดด้วยห่มผู้เนาะ
เพิ่น เห็นแต่ว่ามันยัง
ตัดทางเพิ่นอยู่เด้อ
ห่าน
รถเพิ่นค่าเอิ้นซอยในเด้
ตันแล้ว
อว่าทางบ่จัน
รถทางมือน่ะพี่น้องเอ้ย
โอ้
รถข้าวมาจ่อยเด้อว่า
เออซอยในเด้อซอยในเด้อว่าซั่น
ข้อยเว้าแล้ว
อ่ะโดยโดย
มันมักตันทางอยู่นี่น่ะนั่นเด้
แม่งกว่า
ดีทอเจ้าถอยเข้ามาก่อนเนาะ
แม่นๆชิดๆไว้ก็ได้เอาแอบๆเข้าหั่นได้อยู่ดอก
เอ้ย แม่น เพิ่นซื้ออาหารเที่ยงมาบ่มื้อนี้
โอ้ยเบาเก้าเพิ่นจมเมื่อวานนี่
อ๋อ
อยากซอยจุ
บ่
เลยจัดมาให้เพิ่นมื้อนี้
มื้อเช้านี้มีแต่เพิ่นลาบเอามื้อเช้านี่เพิ่นได้ว่าถ่าซอยจุน้ำเบาเตียงเพิ่นว่า
หั่นน่ะ ได้กินในย่าได้ซะนี่เมื่อ
<laughs> มื้อเช้านี่ลาบบ่เพิ่นเฮ็ดมื้อเช้านี่แล้วว่าถ้าเบาเตียงก็ต้องได้ซอยจุ
บ่เตียงก็จักสิเอาไปแล้วมีแต่เอามาเผามา
โอ้แบบนั้นแหละแซ่บ
นั่นแหละ เพราะว่ามันแดงฉลาดได้ก็มันอีเหยืองโพดอะนะ
แม่นอันนี้ใครแน่เนาะ
<laughs> พอสำลาได้หนึ่งก็พอใครแน่ว่ะ
<laughs> เออมันหมาดๆแน่เนาะบ่เตียง
แม่น
คือมาเมื่อใดคือว่าข่อยเห็นอยู่ทางเหนือผู้มาเมื่อวานนี้บ่
มื้อ ตอนคื
โอ
นมื้อวานนี่
้โดย ปกติก็เห็นทางเพิ่นไปทางพุ่นเนาะ
โดย
คือว่าแล้วรถใหญ่จวดไปทางใต้ทางเหนือไปง่ายมาง่าย
โอ้ยจวดหลายก็บ่ไหว
หึ โอ้ผู้เพิ่นสิกั้งให้เบาเตียงบ่
เทิงอยู่ว่าจ้างให้ข้อย
<laughs> ได้ครึ่งเดียวได้เจ้า
มากั้งดูมากั้งดู
ไปกั้งมึงเด้อ
โอ้ยพอดีข้างตาข้อยได้นี่นะ
<laughs> คันว่าบอกโจะมื้อนั้นมื้อนี้แม่นแล้วแต่โดนแล้วเพิ่นมาเฮ็ดนี่เนาะทางสังแก้วเพิ่นบัดมื้อนั้นแล้วมื้อนี้เลยอุ้ยก็เลย
ได้ หลายหม้องไปอยู่
งานเพิ่นหลายทางสร้างเพิ่นก็ได้ ก็มาเฮ็ดบ่อนนี้แน่กะตั้งแอวขึ้นแล้วก็ไปทางใหม่นะบ่เตียง แต่ว่าก็ให้เพิ่นไปทางนั้นทางนี้
บ่คำว่ามันนั่นน่ะก็ให้เราแบ่ง มีลูกน้องหลายคนอยู่ให้เราแบ่งกัน้ก็ได้
โอ แบบงานตัวนี้นะให้เพิ่นให้มีเบาเก้าเข้านำว่าพอได้เบาเก้ามีงานเฮ็ดว่า
แม่ นบ่ยากบ่ยากเรา
เข้าแล้วเบาเก้า
เอาไผก็ เข้าไปนำ
นั่นแหละเพราะ
ก็ได้บ่ยากดอก
ให้เพิ่นมาเฮ็ดทางนี้แน่แล้วก็จังไปทางนั้นแน่
แบ่งกันคืออัน บ่เอาช่างใหญ่ไปเฮ็ดนำบ่
เอาอยู่
ต้องแบ่งกันก็ได้จั่งเทื่ออ้ายมาเบิ่งทางนี้ทางช่างใหญ่ก็เฮ็ดอยู่ทางพุ่นนำก็ได้
โดย
เพราะว่ามันหลายเฮือนน้อง
แบ่งกันเนาะ
เฮือนครัวน้องเสียใหม่ก็นำมือก็แล้วดอกเนาะเฮือนน้องยืนที่หลักๆหั้นนะก็เป็นหลังคือกันนั่นน่ะ
เพิ่นนางเยินโอ้หลังคาบ่
เนี่ยทั้งหลังทั้งเบิดหลังหั้นแหละ
โอ้ก็ทั้งหยังเลย
แม่
เฮ็ดก็เฮ็ดยามฝนก็อยากลำบากนิดจักหน่อยเนาะยามฝนคันได้โมงหลังแล้วใครอยู่
คือเก่า แม่น
มึงได้ก็ง่ายเนาะ
โดยคือขึ้นโครงเรียบร้อยแล้วมีแต่ตอกสังกะสีใส่ก็
คันได้โมงหลัง มีแต่อาสังกะสีมาใส่
แล้วสังกะสีก็ไปแล้ว มีแต่สร้างไปตอกใส่ซื่อแล้ว
รอสร้าง <laughs> ตอนนี้พร้อมแล้วมีแต่บ่สร้าง
แม่นมีแต่สร้าง
บ่พร้อม <laughs> อ่ะ จังซั่นเดี๋ยวข่อยขอโตไปทางนั้นก็ได้ บ่เตียงเด้อ
โดย โดย อย่าพาไปเด้อ
ไปไส
กิน อย่าว่าไปทางอื่น กินซอยจุนำกัน
โดย โดย อ่ะ ขอบใจหลายๆ เด้อ
โดย
โดย ไปทางนั้นก่อนข่อยก็ได้
โดย
อ่ะ คุมนี่เลยบ่
โต พระเอก ฮะ พระเอกเสื้อขาว
พระเอกขี่ม้าขาว
เกี้ยงไอ้ช่อย
สิได้จักพันอยู่
ไปกี่บ่มีว่าจัน โอ้ พระเอกบ่ได้เด้
ป้าด น้องถ้วยทอง เสด็จคันจ้องไปทางใดเด้บัดนี้ เอามาพี่ลูกหลา ฮ้อนแดด ฮ้อนแดด
โดย
ดำเนินการแล้ว อันนี้พี่น้อง
พี่เห็นแม่ยืนซื้อด้วย
ป้าเลยเนาะ โตนคุม
ไปก็
ใส่กันสั่น
เนาะ ทนนะลินี่ กาสร้างบ่คือกาแข
เอาเรามีอย่างมากเกิดขึ้น เฮาต้องรับประกัน
คุมหนึ่งจักคุเพิ่นใส่
ใส่แล้ว ให้เพิ่นแทกมา
เออ เทใส่แล้วเพิ่นแทกเอง
ค้ำประกันเราตลอดไปมันบ่ได้เนาะ ต้องว่ากันไหมแบบนี้พี่น้อง
72 ก็ได้
บ่ได้พ้อได้โดนได้บ่จันนี่เนาะ
เออ 72 ก็ได้
ไปไปทางมัน
เอามายังอ่ะ
ภารกิจจักหน่อยก็คนเดียวนี่เก็บงานเบิดก็ขึ้นเหนืออีก เออ คนก็เฮ็ดเฮือนให้เขาอยู่ งำ
มา ตัวนี้
จวดมาก็งัวเขารุดไปอันนึงเนาะ ไปชอบจนค่ำ 4 โมงแล้ว
พอดีรู้ๆ พอเลย เอาเป็นแบบนี้
แดดจ้ำเนาะ โอ้ พี่น้องเอ้ย
สั้นเลยคือสมปูน
ปูน สร้างเก่าบ่นี่ โดย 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 อ่ะ ช่วยกัน โดย พี่น้องเอ้ย
ตัดทาง ไปก็ มันแดดเด้ ก็โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ สำหรับคลิปนี้สาวบุญก็สิขอจบไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อ ให้เพิ่นเทกันเปื้อนแน่เนาะ เพราะว่ามื้อนี้ก็ได้เทกันเปื้อน ถือว่า มีดบ่ พี่ได้มีดอยู่พี่ นี่ถือว่าเฮาก็สิจบไว้ซะก่อน เพราะว่าทางบ่าวเตียงเพิ่นมาก็สิให้ทางบ่าวเตียงเพิ่นได้ถ่ายนำกัน สาวบุญก็สิให้บ่าวเตียงเข้ามาถ่าย บัดนี้สาวบุญก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ หลังจากเพิ่นเทกันเปื้อนเนาะ หาก็ได้เทอยู่ สาวบุญก็สิขอบุญขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ใจดีและ FC ทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปของเฮาตั้งแต่ต้นจนจบ และบ่ข้ามโฆษณา ก็ขอบุญขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจบุญเด้อ ที่ว่าไว้วางใจสาวบุญให้เป็นสะพานบุญให้ ให้เฮ็ดเฮือนให้ทางน้องไอเดีย ก็ขอบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆ ให้เพิ่นสุขภาพร่างกายแข็งแรง ความเจ็บบ่ให้ได้ ความไข้บ่ให้มี ปรารถนาสิ่งใดก็ขอสมความมุ่งมาดปรารถนา ให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองเด้อ สำหรับคลิปนี้สาวบุญลาไปแล้ว ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดี